ควบคุมเวลาส่วนตัว ไมโครโฟน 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 เปิด
สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับก็
เลือกการบันเลือกอยู่รูปภาพศูนย์ไมโครโฟน เปิดปุ่ม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปเล่นเกม
เลือกอยู่ การบันทึกหน้า จอปุ่ม
s w i l d o เอ้ย ขออภัยครับ
แต่สอง
เอ่อชื่อเกมว่า
FaceTime Doc
นะครับ
โทรศัพท์ หน้าที่หนึ่งจากสามหน้าที่ชุดฝึกจาก Y U Y ทิศทับทับ Swordy Quest แต่สอง ครั้งเพื่อเปิด
Swordy Quest นะครับ ก็เป็นตอนที่สองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปล่าสัตว์กันนะครับ ไปล่าสัตว์ คลิปก่อนเป็นเก็บทรัพยากรนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ อธิบายก่อน คือเราจะไม่สามารถพาทุกคน เล่นไปตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสองได้เลยนะครับ
C Swordy
เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไงครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในเกม
Swordy Quest แต่สองครั้งปุ่ม Swordy Quest
Swordy Quest กันเลยดีกว่าครับ ปั๊บ
Swordy Quest Setting Up Help ปุ่ม Spirit Type R P Saying A Devil Like Imp Level หนึ่ง
เอา พอเข้ามาก็มีอิงเรามาท้ากันเลยนะฮะ อิงคือสัตว์นะครับ สัตว์ เป็นสัตว์ที่น่าจะบินได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักตำนานนะครับ ก็เดี๋ยวเรากดมันจะเป็นแบบ
Spirit Type R P C
Spirit Guide นะครับ เป็นอิงขึ้นมา แล้วเราก็ต้องกดที่ไฟ
ไฟล์ปุ่ม ไฟล์ปุ่ม
ไฟปื๊ด
R
เดี๋ยวเราผมขอเร่งเลเวลขึ้นมาเป็น เอ้ย ขอไปครับ เร่งความเร็วขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบได้ไหมครับเนี่ย
คำความเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คำตัวอักษร Adventurers Health เก้าสิบหก
นี่ตอนแรกมันก็จะมา อยู่
Adventurers is a Devil Battle Event Active หัว
อ๋อตรงนี้จะมีอีเวนต์นะครับ ซึ่งผมก็ซื้อตั๋วแล้ว ผมมีร้อยกว่า แต่ตอนนี้เหลือยี่สิบกว่านะ นี่
Battle Event Active Battle Event Active
Battle Event Active อันนี้ก็คือมันจะเราซื้อตั๋ว มันก็จะแล้วแต่เลยนะว่าจะเป็นอีเวนต์แบบไหน อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ ฆ่า monster แล้วคราวนี้ก็จะได้ของเพิ่มขึ้น
Adventurers is a Devil Like Imp Level หนึ่ง R P Scampering Erratic
อิงเลเวลหนึ่งนะครับ จะสามารถเหวี่ยงกลับมาได้ตลอดเลย
Adventurers Health เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็คือเลือดของเรานะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
In Health หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อิงก็หนึ่งร้อยนะครับ
Adventurer Start Health
แล้วก็จะเป็นแบบปัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็น ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
Adventurer Start Health หนึ่งร้อยสี่สิบห้า Melee หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ของผม
Defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Stealth หนึ่งร้อยห้าสิบ
<laughs> ก็อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็มีเลือดอยู่ร้อยสี่สิบห้านะครับ แต่ว่ามันลดนะ ตอนแรกมีร้อยตอนแรกมีร้อยห้าเอ็ดนะครับ ตอนนี้มันลดมานะครับ เพราะว่าไปสู้กับพวกราชินีอะไรมานะครับ ก็เอ่อมันยังไม่ถึงตอนนั้นนะครับ ตอนนี้จะมาพาล่าสัตว์กัน แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันโผล่มานะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะพาคาบโบหรือเปล่า น่าจะใช่ โบโบไม้นะครับ ที่เป็นแบบพวกที่เอาไว้ทำให้ล่าเนื้อได้นะครับ พอ ครับเสร็จเนี่ย ก็ล่าล่าล่า เสร็จแล้วก็น่าจะไปที่ฟาร์มนะครับ เพื่อซื้อลานะครับที่ผมจำได้ นะ เดี๋ยวผมพาไปเล่นกันเลยดีกว่า
โทสตาร์เวนเทอร์สตาร์เฮลหนึ่งร้อยสี่โททูสตาร์เกตทูเลิร์น
ส่วนอันนี้ก็คือจะพาไปที่แคมป์นะครับ ก็ลองไปสำรวจเมนูกันนะครับ อันนี้ก็จะบอกพวกค่าสถานะต่างๆครับ เหมือนหน้าต่างสถานะในเกม ในนิยาย ติดเยอะเกินนะ
อิมสตาร์เฮลเจ็ดสิบสี่เมลี่
อันนี้ก็คือเลือดของพวกอิงนะครับ
อิมสตาร์เฮลเจ็ดสิบสี่เมลี่เจ็ดสิบหกดีเฟนส์เจ็ดสิบห้าสเตลเจ็ดสิบสาม
โอ้โห นี่ครับทุกคน แล้วก็ปัดมาอีกครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โทเล่นโซเซเล็ก
ตรงนี้นะครับ จะเป็นบอกว่า เอ่อ มีความสำเร็จที่จะโจมขออภัยครับ
นิยายเด็กดีตอน
มีความสำเร็จที่จะโจมตีสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์จะหนีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ผมนะครับมีดาบทองหนึ่งเล่มครับ แล้วก็ค้อนโลหะ แล้วก็พนักงานโลหะนะ ที่เอาไปแปลมานะครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชานออฟฮิตเซอร์เซ
เนี่ย อันนี้ก็คือ
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ชานออฟฮิตเซอร์เซ
โจม โจมตี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนหนี แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
โทเลนโซเซเล็กทีสวิชวิเพิ่งเงิน
นี่ ทุกคนนะครับเรามาตรงนี้ ถ้าเรามีอาวุธเยอะกว่าหนึ่งชิ้นนะครับ สองชิ้นขึ้นไปนะครับ เนี่ย มันก็จะบอกนะครับว่า นี่
โทเลนโซเซเล็กทีสวิชวิเพิ่งเงิน
selected เอ่อ ก็จะเป็นชื่ออาวุธ selected แล้วก็ weapon นะครับ ก็คืออาวุธ ถ้าแตะสองครั้งลงไปครับ
เมทัลวูฮาเมอร์เซเล็ก
นี่ มันก็จะบอก มันก็จะเปลี่ยนอาวุธเป็นอาวุธของเรา ตอนนี้เป็นค้อนเหล็กนะครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชานออฟฮิตเซอร์เซแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ชาน
อันนี้ก็เหมือนกันนะ
เมทัลวูฮาเมอร์เซเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชานออฟฮิตเซอร์เซเมทัลสตาฟเซเล็กที
อันนี้เป็นพนักงานโลหะนะครับ
สวิชวิเพิ่งเงิน ปุ่มเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชานออฟฮิตเซอร์เซแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เมทัลสตาฟเซเล็กโทเลนโซเซเล็ก
ใช่ไหมครับว่า เอ่อ แต่ก่อนเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบแตกต่างกันเลยนะ เช่นสมมุติว่าเป็นดาบ ดาบหิน ค้อนหิน พนักงานหินเนี่ย การโจมตีจะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชา
เนี่ยครับ ก็คือการโจมตีเข้าอะไรเงี้ย ขออภัยนะ ผมพูดผิด ไม่ใช่การโจมตีแรงๆ แต่เป็นการโจมตีแบบตีเข้าหรือไม่เข้าเยอะนะครับ พนักงานหินนะครับ จะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าก็จะ ก็จะตีเข้าเยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าการโจมตีก็จะเบาที่สุดเหมือนกันครับ ค้อนก็จะตีแรงที่สุด แต่ว่าเบา แต่ว่าโจมตีไม่เข้าเยอะที่สุด ส่วนดาบกลางๆครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็เท่ากันนะครับ
โทเลนโซสวิงแอดอิน
นี่ เดี๋ยวเรามาตรงสวิงนะครับ
สวิงโททูอินไฟทูสลีแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ปุ่ม
เอ้ยเดี๋ยวผมไป นี่ตรงนี้เป็นตรงเอาไว้หนีนะครับ
โททูอินวันทอรี่ทูอีทูริไฟทูสลี
ต่อจาก go to อันนี้อะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมไปเติมเลือดกันนะครับ
โททูอินวันทอริอินวันเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อินโทเลนโซเซเล็ก
ขออภัยแป๊บนึงครับ เอ้า เฮ้ย คราวนี้เติมไม่ได้นะครับ
สวิงแอด
ทุกคน เอาไม่เป็นไรครับ
สวิงแอดอินปุยเทลเจ็ดสิบสี่
ถ้าเป็นอย่างพวกผมเนี่ยมันก็จะโจมตีแรงๆ ยี่สิบขึ้นนะฮะ เดี๋ยวขอลองโจมตีดูนะ แต่สองครั้งครั้งแล้วครับ
สี่สิบห้าศูนย์
เอ้า เฮ้ย โจมตีได้สี่สิบนะครับทุกคน สงสัยดาบมันแรง อ๋อ ใช่ครับทุกคน ถ้ายิ่งเรามีอาวุธ และการป้องกันดีเท่าไหร่นะครับ พวก เอ่อ สัตว์ทั้งหลายก็จะตีเราไม่เข้าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองตีต่อ
ที่สามสิบแปด
เรียบร้อยครับ ชนะเรียบร้อย
ยู คิว
ของคนอื่นอาจจะต้องตีเป็นสิบยี่สิบสิบเอ็ดหกอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมตีสองครั้ง
โกลเด้นโซเซเล็กที
นี่
สวิชวีเพิล
เสร็จแล้วนะครับ
ยูคิวเดอะอิมหัวข้อ
U Q the Imp ก็คืออิงตาย
โกลเด้นโซเซเล็กที
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้เปลี่ยนอาวุธนะครับ ถ้ามีอาวุธสองอย่างขึ้นไป
ลูทบีเทิลอิมปุ่ม
หรือหนึ่งอย่างขึ้นไป นี่ ตรงนี้ Loot Beetle Imp นะครับ ก็แตะสองครั้งเข้าไป
ลูทบีเทิลอิม
ตรงนี้เป็นการปล้นเนื้อนะ
อาร์เวนเทอร์ลูทีมีสิบเลเดอร์สิบสี่หัวข้อ
โอ้โห อันนี้นะฮะ โอ้โห ขนาด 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 ขนาดมีอีเวนต์นะเนี่ยทุกคนครับ ถ้าไม่มีอีเวนต์จะเล่นเนื้อน้อยขนาดไหนครับ
เวเลคเรกวีเทิลเออร์พี
นี่ เอิร์กพีตรงนี้ครับ
อาร์เวนเทอร์เวเลคเรกวีเทิลเออร์พีโบนัสปุ่ม
ปัดขวามาแล้วนะครับ เอิร์กพีโบนัสนี่ก็คือ ถ้าเราใช้อาวุธที่ชนะทางของพวกสัตว์พวกนี้ฆ่านะครับ เราก็จะได้เนื้อเยอะขึ้นนะครับ ก็จะแตะ เอ้ย ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับ ขออภัย แตะสองครั้งเข้าไปตรงนี้เลยครับ
เวเลคเรกวีเทิลเออร์พีโบนัสปุ่มสปิริตอาร์ชานโฮมพีโลสปิสปิริตไทอาร์พีเซลิงยูเลเวลอัพแอนด์
เอ้า เฮ้ย
อนาเลเวลหกสิบหก
level up นะครับ
อาร์เวนเทอร์สตาร์ทไฟเรสโต ยูวันหกร้อยหกสิบเนเวอร์ฟลู
อ๋ออ๋อขอโทษนะครับ
โลสปิริตไทโลส
พอดีว่า
ราเวล
ผม level up จากเลเวลหกสิบห้าเป็นหกสิบหกนะครับ <laughs> กว่าจะ up มาได้นะ โอ้โห ถึงกับต้องฆ่าพวกฉลามอะไรงี้เลยนะฮะ เหนื่อยมาก
ฟอรีเวสเอสอาร์เวนเทอร์เลเวลหกสิบหกอิสอินคลาสล้านวิดินบัน
ใช่ครับ พอพวกเราเนี่ย level up เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เป็น spirit guide หรือผู้นำทางวิญญาณนะฮะ ก็ผมเอาไปแปลว่ะ <laughs> แล้วค่าทุกอย่างนะครับที่ลงมาจาก
อันฮันฟานพีวีอาร์เดวเออร์เฮลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ย ลงมาจากตรงนี้ครับ เอ้นี่ก็จะเต็มทุกหนึ่งร้อยแล้ว
วอเตอร์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามันโดนก็ผมโดนกดนะฮะ
สปาเมนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ฟูดเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า ไปสู้ที่ดินแดนน้ำแข็งทะเลทรายมานะฮะ มันก็เลยแบบเอาไม่ได้เลยนะฮะเลยแบบก็เลยโดนกดเลยนะฮะ
สปาเวอร์เฮลเดลอาร์พีวีพี
ขออภัยนะ พี วี พี เนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าพวกผู้เริ่มต้นนะครับ ก็ยังไปไม่ก็ยังไปเอาพวกเอ่อสัตว์ พี วี พี มาไม่ได้นะครับ นอกจากจะไปซื้อพวกเรืออะไรนี้มาก่อนนะฮะถึงจะไปได้ เอ่อ ตรงนี้นะฮะ
ฟาฮันคาเดอร์ทราเวล
Travel ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันมีอ๋อใช่ใช่ใช่มันต้องไป craft map ก่อนนะครับ มันต้องไป craft map ก่อน
คาเดอร์
นี่คาเรียกเป็นเก็บทรัพยากรใช่ไหมครับ
ฮัน
hunt ยังไงครับ hunt นี่เป็นการล่า
ฟานฮัน
เดี๋ยวพาไปล่านะ
ฟาน
clan นะ clan นี่ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ยังใช้มันไม่ค่อยเป็นเลย
ฮัน
นี่กดเข้าไปที่ hunt ดีกว่าครับ
Choose way to hunt ชราเออร์เจนฮาฟเดวีเคฟเพล
นี่ครับ ใช่ ปกติ พวกดินแดนทุ่งหญ้าเนี่ยครับ อันนี้เรียกว่าดินแดนทุ่งหญ้านะฮะ เนี่ย มันก็จะบอกนะครับว่าอันไหนตัวกากที่สุดนะครับ ตัวกากที่สุดก็ต้องอยู่ที่ชลาบหรือพุ่มไม้นั่นเองครับ
คริสคริส
อันนี้คริสหรือพวกออกนะครับ
ชราฟ
เนี่ยชราฟพวกอิมที่เพิ่งตีไปเมื่อกี้ครับ
ชราฟรัก
แล้วก็รักพวกกอบลินนะครับ ชราฟเนี่ยบอกเลยนะครับว่ากว่าจะตีได้นะ มันต้องแอบซุ่มนะครับ ซุ่ม แล้วก็คอยแตะ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าเนาะ
ชราฟ ชราฟคริสชราฟ
นี่ตรงนี้เลยชราฟตรงนี้
Adventurer is a devil like imp
เมื่อกี้เห็นนะครับทุกคน ว่ามันมีอยู่สองต้นติดกัน เออผม ผมจำได้นะทุกคนครับ ปกตินะฮะ ถ้าสู้ตัวหนึ่งเนี่ย เชื่อไหมครับทุกคน พอไปที่หนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งมันจะตามมาด้วยทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวนะ
Adventurers Hell หนึ่ง Adventurers is a devil like imp Level หนึ่ง อาร์ พี สกัมเพริงเอราถาบาเลือกคลิกทับทูสนีกปุ่มคลิกอัพปุ่ม
อิงเลเวลหนึ่ง kiss up ก็คือหนีนะครับ
ทับทูสนีกทับทูสนีกปุ่ม
นี่ไปที่ tap to sneak นี่เราฟังสัญญาณ ป๊อกป๊อกนั่นเอง
ทับทูสนีก
เอา
สนีกโททูอินวันทอรี่ทูคลิกอัพปุ่ม
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ครับทุกคน มันหนีไปนะครับ เพราะว่ามันเห็นเรา มันต้องมาฟังเสียงป๊อกป๊อกก่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่กด อ่า
วอรี่อาร์อาร์อันละกราวเวอร์คาเดอร์ฮัน
อันนี้ก่อนเลยนะ กดฮันไปครับ
ชูสเวทูฮันชรัตรักชราฟคริสชราฟ
ครับต่อ
อาร์เวนเทอร์ซีคลิกอัพปุ่มทับทูสนีกปุ่มทับทูสนีก
ไม่ได้เหมือนกันครับ
โททูอินวันคลิกอัพปุ่ม
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
วอรี่อาร์เวนอันกราวเวอร์คาเดอร์
เลยพารอบให้ได้เลยนะครับ
ฮัน ชูรักรักคริสชราฟรักชราฟอาร์เวนเทอร์ซีเอเดวลไลค์อิมคลิกอัพปุ่มทับทูสนีกปุ่ม
จื
ทับทูสนีก
ด เฮ้ย ได้ทุกคนครับ
ยูสนีกเลียนโบเรนจอฟเดอะอิมเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่พอรอบมาปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่าเรารอบยิงมันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ยูสนีกเลียนโบเรนจอ
ซึ่งของผมก็ต้อง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ชูดแอดอิมเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ่ม
นะครับ ก็ปัดไปหา shoot
ยูชูดแอดอิมเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
shoot and สัตว์ ชื่อของสัตว์นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป แล้วก็แตะสองครั้ง ผมแนะนำให้แตะสองครั้งค้างไว้ดีกว่า
ชาสามสิบ
ที่จะแตะสองครั้งธรรมดา เพราะว่าการแตะสองครั้งค้างไว้เนี่ยมันจะบอกว่าเราทำตีได้เท่าไหร่กี่ damage นะครับ แต่ว่าพวกที่มี clan ที่มีเพื่อนสองคนนะครับ ก็จะตีแต่สองครั้งครั้งเดียวจะตีอัตโนมัติ ซึ่งเราก็ไปหาซื้อได้นะครับ ที่แคมป์แล้วก็ เออผมจำไม่ได้นะ <laughs> ที่แคมป์แล้วก็เดี๋ยวเราผมพาไปดูนะครับ
คลิกอัพปุ่มโททูอินวันทอรี่ทูชูดแอดโททูอินวันชูดแอดอิมเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชาร์ยี่สิบแปด
ที่แคมป์แล้วก็อย่างอื่น อันนี้กินอาหารเหมือนเดิมครับ อันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้มาแบบละเอียดละเอียดเหมือนเดิมนะครับ
ยูโทไฟอิมปุ่ม
เอ้า มันยิงไปสองทีนะครับ ก็เลย มันเห็นแล้ว
ยูไฟอิมปุ่ม
ก็ไปหาไฟอิมเลยนะ
สวิงแอดอิมวิทเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สวิงแอดอิมวิทเฮลสิบหกอาร์เวนเทอร์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจัสเดลศูนย์ดามีแอนเดอร์ซิลศูนย์ปุ่มคลิกสามสิบแปด
เฮ้ยเหลือสิบหกแล้วนะเดี๋ยวเราตีทีเดียวก็ตายแล้ว สามแปดนะฮะ นี่เห็นไหม แต่สองครั้งไว้มันก็จะบอกนะ
ยูคิวเดอะอิมโทเลดบีเตอร์อิมปุ่ม
ว่าตี damage ได้เท่าไหร่นะครับ
อาร์เวนเทอร์ลูทีมีสี่เลเดอร์สิบสองหัวข้อเพลเล็กเคเรควิเตอร์เอลพีโบนัสปุ่ม
อันนี้ตัวน้อยมากแต่ว่าเนื้อได้เยอะเอ้ยเนื้อน้อยแต่ว่าหนังเยอะนะครับ
ฟอรีอาร์โททูอีเวนต์ถาบอินครับแมปแคมปุ่มแมปแคมปุ่มแคมแมปปุ่มทาแคมแคมปุ่มเซตอาร์ชัดเฮลฟอรีเวสเอส
นี่ครับ ที่ map เอ้ย ที่แคมป์นะครับขอไป ที่แคมป์ เอาเฮ้ย หลุดนะทุกคน นี่ครับ
ถาคราฟแมปปุ่มทาซีเฮลปุ่มอีทิวเทอร์นอนทีวีทีอีทิวเทอร์นอนทีวีที
เอา ทุกคนครับ
อันลาสิบอีทิวเทอร์
พอดีว่ามีคนมาตีเรานะครับ ที่
ถาบาแคมปุ่มแคมปุ่มทาแคมเพจทาบาเฮลอีทิวเทอร์นอนทีวีทีแมชหัวข้อฟอรีเอสเอสอาร์เวนแถบสลับแอป
พี วี พี นะครับ เอ่อไปที่แคมป์ เดี๋ยวเราขอไปขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ขอเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ
ฟอรีกำลังปิดฟอรีเควสแถบดอกพิกโอเนสโลไลไอบุ๊กกูเกิลกูเกิลจีเมลกูกูอาร์โลเนสโอริพิกซีอิงเอไอฟอรีเควส
ถ้ามันค้างอย่างนี้เราต้องปิดเปิดใหม่นะ แนะนำเลยนะ เนี่ยครับ ไปที่แคมป์นะครับ
ตัว แคม พี วี พี เดวเอิร์กถาบาแคฟอรีเควสเอสอีทิวเทอร์นอนทีวีปุ่ม
เอาขอไปครับทุกคนกด
ปุ่มเปิดวันที่ยี่สิบพักถาบาแมปแคมปุ่มทาแคมเพจ
นี่ก็จะมีโฆษณา ไปที่แคมป์
เกมเจมชาร์
นี่ gem shop นะครับ ก็จะเป็นแบบ
อาร์เวนเทอร์สตาร์
Golden Gem นะครับ ซึ่งเราสามารถเติมเงินได้นะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เติมสักที
เมจิก
ไม่เคยเติมเลย
อาร์เวนเทอร์สตาร์
นี่แล้วก็จะเป็น Art Venturer Staff ก็คือ นี่ก็คือค่าสถานะของเรา
เมจิก
ส่วนนี้ Magic นะฮะ ต้องไปปลดล็อก
ฟอรีบุ๊ก
อันนี้พวกที่เราตีมาแล้ว
Active Quest
อันนี้ทุกคนยังไม่มีหรอก
Game Center
อันนี้ทุกคนก็ยังไม่มีหรอก
Support Us หัวข้อ
อันนี้ทุกคนก็มีแล้วเนี่ย
Community Quest ทับ Support แชร์วิทฟรีนถาบาอาร์ชั่นปุ่ม
พวกเนี้ย ผมต้องไปดินแดนอีกโลกนึงนะ
อาร์ชั่นโฮมพีพีอาร์อันลาสิบเวลาทราเวล
ผมไม่มีเงินเติม นะครับ ก็
ตัวพิมพ์ใหญ่คาขั้นพลาน
นี่
พี วี พี ขั้น
ฮันอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ ตีตัวนี้แล้วนะครับ ตีละ ตี อิมได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะพาไปตีกอฟลินนะฮะ
Choose way to hunt ชราฟคริสรัก
ไปหารักนะฮะ
ชราฟ รัก
นี่ตรงนี้รัก
อาร์เวนเทอร์ซีเอฟโฟร์ดับเบิลคาร์บลินเลเวลหนึ่งทับทูสนีกปุ่ม
เรารอบดีกว่า
ทับทูสนีก
อ่ารอบสำเร็จนะครับ
ยูสนีกลินชูดแอดคาร์บลินเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ่ม
เจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมครับ
ทาที่ยี่สิบสี่
ยิง
ทาที่ยี่สิบสี่
อืม
ทบชูดแอดคาร์บลินเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะตี
ทับแมปปุ่มครับอินเลือกคลิกโทษชูดแอดโททูชูดแอดคาร์บลินเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ่ม
ปกตินะครับ เวลาเราลงชื่อเข้ามาในเกมนะครับ พอ เอ่อ ของขวัญนะครับ คือคีฟจะปรากฏขึ้นตอนที่เราลงชื่อนะครับ ก็คือแบบ เราลงชื่อตอนไหนก็จะปลด ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลด ขออภัยครับ ปรากฏตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาว่างๆนะ เราจะพาไปเปิดของขวัญกันดูนะครับ ของขวัญก็ได้ Golden Gem เหมือนกัน
ทบชูดแอดคาร์บลินเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ่ม
นี่เราได้ตีเข้าทั้งสี่นะ
ไฟคาร์บลินปุ่ม
แล้วก็ไฟกอบลินนะครับ
สวิงแอดคาร์บลินเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โทสวิงแอดคาร์บลินวิทยายี่สิบสามอาร์เวนเทอร์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดดัสเดลศูนย์ดามีแอนด์ซิลทิสามสิบสี่
เดี๋ยวเราจะโชว์ skill เทพให้ดู เรียบร้อยครับ ชนะเรียบร้อย
ยูคิวเดอะคาโทเลนโลดีเทิร์นคาร์บลินปุ่ม
ที่ผมต้องเก่งขึ้นนี่ก็เพราะว่า ผมไปตีมังกรที่เลือดสองร้อยกว่าลงแพ้นะ <laughs> ก็เลยต้อง ไม่ใช่ละไม่ถึงเวลาดราม่านะต้องเลยต้องแข็งแกร่งกันนะ โอ้ย นี่กด
อาร์เวนเทอร์ลูทีมีสิบแปดเลเดอร์สามสิบหัวข้อเมล็ดเคเรกวิเตอร์เออร์พีโบนัสเฮลอาร์อาร์เซติอาร์เฮลอีทิวอันลักทราเวล
ต้นมาครับ อ่ะโอเคครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดแบบละเอียดละเอียดนะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็เออว่างนะก็ ผมต้องไป คราฟอันนั้นนะฮะ ต้องไปคราฟเอ่อ ยังไงอะ ต้องไป ฆ่า ที่ทะเลทรายอะไปฆ่าบอสที่ทะเลทราย แล้วก็ ต้องไป อันนั้นอีกนะฮะเอ้ย หลายเรื่องนะ
คาเดอร์ฮันการ
เดี๋ยวจะไม่ไปเลยก็ได้
ฮันคาเดอร์ฮัน
ไปฮันเหมือนเดิมครับ
ชูสเวตรัก
แล้วก็จะไปที่
ชราฟ คริส
คริสนะครับ
ชราฟคริสชราฟรัก
บางทีนะฮะ ถ้าเป็นคริสบางต้นนะครับเขาก็จะอาจเอาก๊อบลินนะไปไว้บนคริสหรือมาแปลงเป็นต้นไม้เองเลยก็ได้นะ
ชราฟคริสรักขาอินวันทอริรักคริสชราฟรักชราชราฟคริส
เอาตัวนี้นะครับ
อาร์เวนเทอร์ซีเอฟเฟราเชสทรีโอเลเวลหนึ่งอาร์พีสนา
อ่ะ
พิงอิรันชิสคิกอัพปุ่ม
Tree off นะครับ นี่เราถือว่าโชคดีนะแต่เราจะตีแบบไม่ต้องรอบนะครับ
ทาทูสนีปุ่ม ทาทูสนี
นี่นะ
ยูเฟลทูไฟทรีโอปุ่มสวิงแอทรีโอเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โฟสวิงแอทรีโฟเก้ารีโอสตาร์ทเฮลหนึ่งร้อยหกเมลี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดดีเฟนหนึ่งร้อยเจ็ดสเตลหนึ่งร้อยเจ็ด
ไฟ ไฟ ออฟ นี่เรามาเช็คกันดีกว่า อันนี้ถือว่าเป็นตัวยากที่สุดครับ สำหรับมือใหม่เขาก็จะบอกว่าเลือดหนึ่งร้อยหก
เก้ารีโอสตาร์ทเฮลหนึ่งร้อยหกเมลี่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
เนลี่นะคะก็คือ ระยะประชิดหรือการโจมตีระยะประชิดหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ดีเฟนหนึ่งร้อยเจ็ด
Defense ก็คือการป้องกันนะฮะหนึ่งร้อยเจ็ด
สเตลหนึ่งร้อย เจ็ด
อ๋อ stealth นี่ก็คือซ่อนตัวนะฮะเอาไว้ซ่อนตัวเช่นเวลายิงธนูถ้ามี stealth เยอะๆก็จะ รอดเยอะนะครับ แล้วก็ต้องมีที่จริงควรจะมี เอ่อเดี๋ยวนะไปหนึ่งผมจำไม่ได้นะ range ระยะใช่ไม่ต้องมี range ระยะนะครับ แล้วก็ใช่มันต้องมี range ระยะที่เอาไว้ยิงรอบยิงนะฮะ นี่เดี๋ยว
เก้าโพลเลนสวิงแอทรีโอวิทเฮลหนึ่งร้อยหกอาร์เวนเทอร์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
เนี่ย ที่จริงนะฮะเช่นกด
โพลเลนโซเซเล็กเมทัลโวเมทัลโพลเลน
เปลี่ยนอาวุธพวกนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนค่าสถานะเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นค้อนเหล็กนะครับค่าสถานะการโจมตีก็เป็นร้อยห้าสิบแต่การป้องกันก็ยังร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ถ้าเปลี่ยนเป็น ดาบทองนะครับ การโจมตีก็จะเป็นร้อยเจ็ดสิบห้านะครับถ้าเป็นพนักงานหินก็ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
โพลเลนโซเซเล็กสวิงแอทรีโอวิทเฮลหนึ่งร้อยโพลเลนโซเซเล็กสวิงแอทรีโอวิทเฮลฮิตยี่สิบแปดเฮิร์ศูนย์
เดี๋ยวเรา มาตีกันเลยดีกว่าเนาะ ฉับเข้าให้หนึ่งที
ฮิตยี่สิบเจ็ดเฮิร์ศูนย์
ถ้าเป็นตัวเก่งๆนะครับเช่นบอส
สวิงแอทรีโอวิทเฮลห้าสิบเอ็ด
ถ้าบอสของ ที่เนี่ยก็กักก็ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่ถ้าเป็นบอสอีกสองสถานที่ก็ ฝีมือเกือบเทียบเท่าผมนะแต่ว่าก็ <laughs> ผมเก่งกว่านิดเดียว แล้วก็มังกรนั่นเก่งกว่าทุกคนเลย ผมต้องพยายามล้มมังกรให้ได้เลย จะจัดการนี่ก่อน
ทิศยี่สิบเก้าเฮิร์ศูนย์
Hurt นี่ก็คือ
ทิศที่ยี่สิบเก้า
เขาโจมตีมานะฮะ แต่ว่าเรา แต่ว่า
ยูกิลเดทรีโอหัวข้อโทลเดนโซลูดีเทนรีโอปุ่ม
ไม่เข้าเรา ว่าเรามีโล่ดีไงฮะ Tree of
อาร์เวนเทอร์ลูทีมีสามสิบเลเดอร์สิบหกรีโอฟางสองหัว
นี่ปกติ Tree of Fang ก็คือเขี้ยวสัตว์ครับ จะได้แค่หนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นผมซื้อตั๋วแล้วไงตอนนี้ก็เลยได้สองนะฮะเพราะว่า
รีฟเดอะบัตเทิลเอริเวฮาวิง
ยังเป็นนี่ไงนี่ไง ถ้าเราฆ่านะครับ แล้วมันไม่มีโบนัสมันก็จะบอกว่า
รีฟเดอะบัตเทิลเอริเวฮาวิงลู
leave the battle อะไรสักอย่างนะครับ ก็แตะสองครั้งก็ไปเหมือนกัน
เฮลอาร์ชานโฮมอันลากราวคาเดอร์หั่นฟาน
ฮึบ นี่เสร็จแล้วนะครับก็
พี วี พี อาร์เวนเดวเอิร์พีพราเกรสโกวิงฟรามเลเวลหกสิบหกทูหกสิบเจ็ดอิสสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เฮลหนึ่ง
มีความผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยนะครับ หรือว่าผมทำคลิปได้แย่นะ ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้ description ฮะ วาง description ไว้ใต้ลิงก์ฮะ วางลิงก์ไว้ใต้ description โอ้ มุกก็ยังเล่นอยู่หรอ ครับ ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ นะครับ
แปดศูนย์ I I ขนาดนานาโนบอกชื่อเพลงเลือกแน่นเสียงบันเลือกอยู่โหมดมือเลือกอยู่โหมดสิบแน่นเลือกบอกโนตนาฬิกนาฬิกขนาดอุปกรณ์เลือกอยู่การใช้เลือกอยู่การบันทึกหน้าจอ
ขอบคุณครั บ